สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาใน Dandy World กัน เพราะว่าสิ่งสำคัญเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วครับ นี่ฮะ ยืนตัวกลมๆ ดุกดิกดุกดิกไปมา กับน้องฟักทองนั่นเอง โอ้โห น่ารักมาก ดูดิครับ ดุกดิกดุกดิก โอ้โห มาฮะ เดี๋ยวมาดูความสามารถแล้วก็ stat อะไรนู่นนี่นั่นกันดีกว่า จริงๆผมก็อ่านมาคร่าวๆแล้วล่ะ มา ในส่วนของหัวใจเนี่ยจะมีแค่ สอง ดวงเท่านั้นก็เหมือน main character ตัวอื่นนั่นแหละ ส่วน skill check ห้า ดาว Movement Speed สี่ Stamina แล้วก็ Stealth อยู่ที่ หนึ่ง ดาวด้วยกัน แล้วก็ความเร็วในการสกัดน้ำดำอยู่ที่ ห้า ดาว ถ้าดู stat โดยรวมเนี่ย มันก็จะไปคล้ายๆกับ อ่า นี่ฮะโซเวสเตอร์ แต่เห็นไหม ความต่างของโซเวสเตอร์กับน้องฟักทองเนี่ย ตรง สอง จุดนี้จะสลับกันนะ ก็คือ Movement Speed กับ Stealth เนี่ย ในส่วนของโซเวสเตอร์จะได้ในส่วนของ Stealth ไปอยู่ที่ สาม ดาว ส่วนน้องฟักทองอันนี้ Movement Speed สี่ ดาวเลยครับ เพราะว่าเป็น Main Character เนาะ ก็จะเสียหัวใจไปหนึ่งดวง แลกกับอ่าความสามารถที่เพิ่มมา หนึ่ง ดาว ไม่อันใดก็ หนึ่ง สรุปง่ายๆ น้องฟักทองเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากได้มากๆ อย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อนานมาแล้วว่าผมเนี่ยถ้าจะเลือกเล่นนะ ผมจะเลือกเล่นจำพวกที่สกัดน้ำดำเร็ว และก็เคลื่อนที่ได้เร็ว สอง จุดเนี้ยสำคัญมากๆ การเคลื่อนที่ได้เร็วเนี่ยแสดงว่าเราสามารถที่จะวิ่งหนีศัตรูได้ อันเนี้ยสำคัญ ส่วนการสกัดน้ำดำเนี่ยยิ่งเร็วเท่าไหร่ นั่นก็หมายความว่าภายในชั้นนั้นๆนะมันก็จะยิ่งผ่านเร็วมากขึ้นเท่านั้น เพราะว่าหลักๆของเกมเนี้ยใน Dandy World อ่ะมันก็อยู่ที่การวิ่งไปหาเครื่องวิ่งหนี แล้วก็สกัดน้ำดำอยู่ประมาณเนี้ยหลักๆสำคัญอ่ะเคลื่อนที่แล้วก็สกัดน้ำดำแค่นั้นเลย ตรงจุดเนี้ยมันเลยสำคัญมากๆ และดูน้องฟักทองครับ ให้มาแบบเต็มสูบเลย ทั้งความเร็วในการสกัดน้ำดำ skill check อีกนะครับ ห้า ดาว นั่นหมายความว่าไอ้ช่องแถบตรง skill check เนี่ยมันจะใหญ่ ใช่ไหมอันนี้ผมจำไม่ได้แฮะว่าเขาเพิ่มในส่วนไหน ก็น่าจะเพิ่มในส่วนของขนาดมั้ง แต่ว่าโอกาสนี่ต้องไปดูในเชิงลึกอีกทีเนาะ แต่คิดว่าก็ก็น่าจะคล้ายๆกัน ก็เหมือนกับตัวอื่นนั่นแหละ มาดูจุดด้อยกันดีกว่านะครับ จุดด้อยเนี่ยก็จะมีในส่วนของ stamina แล้วก็ stealth เนาะ จริงๆ stamina เนี่ยก็ไม่ใช่จุดด้อยอะไรมากมาย เพราะว่าในเกมอ่ะมันจะมีการ์ดที่เพิ่ม stamina ได้อยู่ ตรงจุดเนี้ยเราไปเพิ่มข้างในได้ ตรงส่วนนี้ก็เลยไม่ได้มีผลอะไรมากมาย บวกกับใครที่เคยเล่นยัตตามาเนี่ย ถ้ามาเล่นตัวนี้ก็น่าจะสบายๆครับ ไม่ได้ยากอะไร แต่จุดที่ต้องพิจารณาเนี่ยก็คือ stealth ฮะ stealth อยู่ที่ หนึ่ง ดาว อันนี้ค่อนข้างต่ำ คือถ้าเป็นยัตตาเนี่ย ยัตตายังอยู่ที่ สอง ดาวนะทุกคน ผมมองว่า stealth เนี่ยสองดาวขึ้นไปอ่ะโอเคนะ ไม่ได้เล่นยาก แต่ถ้าเป็น หนึ่ง ดาวแบบเนี้ย อันนี้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเพราะว่าศัตรูเนี่ยมันจะเห็นแบบไกลมากๆ แล้วก็เห็นง่ายด้วย ในส่วนของจุดนี้ก็ต้องอ่าน่าจะต้องหา trinket มาใส่แก้ แต่จริงๆก็ไม่ต้องใส่แก้อะไรมากมายเนาะ ผมว่าไปฝึกแล้วก็ค่อยๆเล่นก็ได้ แล้วก็เอา trinket เนี่ยไปใส่อันอื่นที่ดีกว่า ประมาณนั้น มาดูในส่วนของความสามารถกันดีกว่านะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ความสามารถด้วยกันนะ ทั้งความสามารถที่ Active ได้กับความสามารถแบบ Passive มาดูที่อันแรกกันครับ อันนี้นะเป็นความสามารถแบบ Active ก็คือเราต้องกดใช้งาน ก็คือหากเราใช้ความสามารถนี้เนี่ย มันจะเป็นการสุ่มความสามารถครับ ความสามารถในที่นี้ถ้านึกง่ายๆก็คือไอ้นี่ จริงๆมันไม่เชิงความสามารถหรอก มันเป็นการ boost ในส่วนของ R มันเป็นการสุ่มเนาะ มันก็อาจจะสุ่ม R boost skill check boost movement speed move stamina move stealth move ความเร็วในการสกัดน้ำดำอ่ะ มันจะสุ่มพวกนี้มาให้ เราก็จะได้ความสามารถนั้นมาเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการสุ่มเนาะ แล้วก็จะติดตัวผู้เล่นคนนั้นไป สิบห้า วินาที ซึ่งความสามารถนี้ไม่ได้เลือกคนนะครับ ก็แค่อยู่ใกล้ๆเรา อยู่ในระยะรัศมีที่เราใช้ skill อ่ะ คนที่อยู่ในบริเวณตรงจุดนั้นนะก็จะได้รับความสามารถในส่วนนี้ไป แบบสุ่มนะครับ สุ่มความสามารถให้ บางคนก็อาจจะได้ movement speed ไป บางคนก็อาจจะได้แบบเพิ่ม stamina ไปอะไรประมาณนี้ ก็ว่ากันไป ส่วน cooldown จะอยู่ที่ สามสิบห้า วินะครับ ค่อนข้างใช้ได้ถี่นะ ใช้ได้ถี่อยู่ แต่คำถามคือใช้ตัวเองได้ไหม คือถ้าใช้ได้นี่แจ๋วมากๆนะ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้มาก่อน ผมเคยแต่โดน โดนคนอื่นเอามาให้ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยมันจะโดนด้วยหรือเปล่า เพราะว่าถ้าโดนตัวเองได้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่โหดมากๆ มาดูความสามารถที่สองกันดีกว่านะครับ ความสามารถนี้เป็นความสามารถแบบ passive ใช้เอง auto เลย ก็คือสรุปง่ายๆนะครับ เมื่อทำการเริ่มชั้นฮะ ในช่วงที่ลิฟต์เปิดเนี่ย อ่า ประตูลิฟต์นั่นแหละ เออ ตรงนั้นนะ ถ้าประตูลิฟต์เปิดนะครับ ความสามารถนี้จะถูกใช้งานทันทีโดยการ boost speed ให้กับผู้เล่นทุกคนครับ ย้ำว่าทุกคนเลยนะ boost ไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที ตอนลิฟต์เปิด อันนี้ก็ถือว่าดี แต่ยังไม่หมดครับ เพราะว่ามันก็จะบวกให้เหมือนกันในช่วงเข้าสู่ Panic Mode Panic Mode นี้คือช่วงไหนก็คือช่วงที่เราทำการสกัดน้ำดำครบทุกเครื่องแล้วนั่นแหละ และจังหวะนั้นนะลิฟต์มันก็จะเปิดให้เรารีบวิ่งเข้าลิฟต์ใช่ไหม ตรงจุดนี้แหละครับ มันคือ Panic Mode อ่า ก็บวกเหมือนกัน boost ความเร็วในการเคลื่อนที่ไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้เล่นทุกคนนะ โอเค พูดมาซะนานเลยนะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปหาตี้เล่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Trinket ก็ตามนี้แล้วกัน รีโมทแล้วก็แว่นขยาย ไป เดี๋ยวเราไปเล่นกันนะฮะ โอเค กว่าจะหาตี้เจอนะ <laughs> เมื่อ เมื่อผู้เล่นน้อยลง หาตี้ยากเลย อ่า อ่า ทุกการเล่นทุกครั้งนะครับ ผมจะซื้อ อ่า ผ้าพันแผล เอาไว้อันหนึ่ง เพราะว่ามันถูก มันถูกมาก ซื้อเผื่อไว้เลยนะฮะ มันไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้ว เสียหายอยู่ตรงแค่ว่ามัน มันไปอยู่ช่องแรก แค่นั้นเอง แต่เก็บไว้ดีกว่าเนาะ แล้วทำไมเพื่อนไม่มี trinket กันเลยเนี่ย เพื่อนไม่ใส่ trinket กันเลยเหรอ เอาจริงดิ challenge อะไรกันหรือเปล่า <laughs> เอามา มา skill F อัพ แม่ น่าสงสัยจริงๆคนนี้ เอาละครับเอ๊ะความสามารถผมอ๋อนี่ไงนี่ไงใช้แล้วใช้แล้ว แต่กี้นี้เคลื่อนที่เร็วขึ้นมานิดนึงนะครับ เอ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเพื่อน เอ้ย โอ้โหผมผมว่าแล้วตั้งแต่ที่เขาบอกว่าเขาจะเป็นตัวล่อให้ในหน้าล็อบบี้เข้าใจเลยครับเข้าใจเลย โปรนั่นเอง หาทีมก็ยากยังเจอโปรอีกนะครับเฮ้ยอ่ะเดี๋ยว ไปหาตี้ใหม่ดีกว่า โอเคกลับมากันอีกครั้งหนึ่ง เอ้ยเสียเพิ่มแล้วเนี่ย <laughs> เสียเพิ่มแล้วเนี่ยแต่ไม่เป็นไรมันไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้น อ่ะสาเหตุที่ผมออกมานะครับเผื่อใครสงสัยเนาะก็คือ save save ตัวเองไว้ก่อนถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงก็ตามแต่ว่าคนในทีมมีใช้เนาะหลักๆก็คือผมไม่ได้สนับสนุนให้ใช้โปรแกรมโกงอยู่แล้วแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือกันไว้ก่อนเผื่อผมโดนพ่วงโดนโดนแบนไปด้วยเพราะว่าแบบนั้นเนี่ยมันก็คือการที่เราก็ใช้ประโยชน์จากคนที่ใช้โปรแกรมโกงอีกทีด้วยนะเพราะว่าเป็นการเล่นด้วยกันอะการที่คนนึงใช้โปรแกรมโกงอย่างตะกี้เนี่ยก็คือเป็นอ่าเขาเขาน่าจะเพิ่มความเร็วแน่นอนเพราะว่าถ้าเล่นกุ้งเนี่ยไม่น่าจะวิ่งได้เร็วขนาดนั้นซึ่งเขาเล่นเป็นตัวล่อก็ส่งผล ก็คือน่าจะส่งผลกับคนที่โกงนั่นแหละแต่สำหรับผมนั้นจะส่งผลไหมอันนี้ก็เผื่อไว้ก่อนเผื่อโดนพ่วงไปด้วยไงก็ออกมาก่อนแล้วกันแล้วก็ไม่สนับสนุนให้ใช้การโกงแบบนี้นะมาเพื่อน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 เอาไป ปึ๊บนี่เพื่อนได้อะไรโอ้โหได้สีเขียวขอโทษมัน มันเป็นการสุ่มเพื่อนอย่าโทษกันเลย เอาละเพิ่งได้ยินเสียงค่อนข้างชัดเจนว่ามีคนตุยไปแล้วหนึ่งคนในชั้นแรกเอาซี่ไปไปเข้าไปแล้วนี่ฮะทุกคนดูผมเดินอ่ะอันนี้แค่เดินนะครับยังรู้สึกว่าเคลื่อนที่เร็วเลยเพราะว่าอ่ามันอยู่ที่สี่ดาวเนาะน่าจะเทียบเท่ายัตตานะถ้าจำไม่ผิดตอนวิ่งนี่ก็เร็วใช้ได้เลยวิ่งหนีได้แทบทุกตัวเอามาเดี๋ยวมาตั้งใจดูกันนะครับว่าอันนี้ฮะเห็นไหมเพิ่มเลยครับความเร็วในการเดินแล้วก็การวิ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทำไมเพื่อนที่วิ่งนำหน้าทำไมทำไมไม่เห็นเพื่อนน่ะ มาเห็นผมเฉย <laughs> เออเพื่อนวิ่งวิ่งตัดไปแล้วแต่เห็นผม เห็นไหม stealth ต่ำมากเป็นจุดเด่นเลยอย่าไปเดินซีซัวนะครับเดี๋ยวโดนนี่ซวยเลยนะครับเอาละเพื่อนมาสุ่มกันหน่อยปุ๊บ อ่าได้ความเร็วในการสกัดน้ำดำนะครับอันนี้ถือว่าดี อ่ะเห็นไหมเห็นผมอีกแล้ว แต่ว่าพอกด skill F ไปเนี่ย มันไม่ไม่ได้เพิ่มอะไรให้กับผมเลยนะ ก็คือ <laughs> เป็น support เลยอันนี้เอาละขอดู skill check หน่อยสินี่ครับ skill check นี่ยังใหญ่ อื อ แล้วดูฮะ สกัดนี่ยังเร็ว skill check ก็ยังใหญ่นะครับ แบบสบายๆอ่ะตัวเนี้ย easy easy เลย เรียบร้อยจัดไป แล้วก็วิ่งหืม <laughs> วิ่งเร็วมาก โอ้โห ชอบใจ ชอบใจเลยครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่อาจจะต้องฝึกเล่นนิดนึงนะ เพราะว่า อ่า stealth มันต่ำเนาะ แล้วก็เลือดมีแค่สองดวงเท่านั้น อันนี้ก็ถือว่าลำบากนิดนึง แต่ว่ามันฝึกกันได้พวกเนี้ย เอาไป ชั้น โอ้โอ้โอ้มืดพอดี อ่ะ ขึ้นนะครับ แต่ว่ามันปกติมันมันจะมีเอฟเฟกต์ไม่ใช่หรอ ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดมันมันจะมีเอฟเฟกต์ตอนเริ่มอะทำไมผมใช้ผมไม่มีอะไม่มีเหมือนคนอื่น อ๋อหรือว่าเป็นเอฟเฟกต์กด skill F ใช่ไหมผมไม่ได้กด อันนั้นเป็น skill passive มันทำงานอัตโนมัติก็โอเคโอเค ค่อยว่ากันค่อยว่ากัน ผมน่าจะควรกด skill F ให้คนอื่นก่อนเริ่มชั้นเนาะน่าจะเป็นแบบนั้นนะ เอาละเพื่อน เอาไป เอ้าไม่โดนใครเลยตะกี้ดิ <laughs> ขอโทษ ขอโทษเพื่อน ไม่โดนใครเลย โอ้โห อย่าง fail เอาละเพื่อน เอาหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อย อยู่กันเพียบเลยครับ ตรงนี้นี่สว่างจั๊วเลย <laughs> มา skill F ใกล้มาแล้ว เพื่อนเตรียมตัวนะปึ๊บ ได้อะไร อือหือสีเหลืองอันนี้ speed ใช่ไหม speed น่าจะ speed เออ เอาละ รอดูตอน panic mode นะครับ ความเร็วมันก็จะน่าจะเพิ่มขึ้นเนาะ เดี๋ยวรอดูนะ เอาละเพื่อนเสร็จกันยัง แล้วทำไมเพื่อนเดินกับที่ได้ด้วยอะตะกี้นี้ผมเห็นเดินกับที่นะครับ อันนี้ฮะ โอ้โห เดินโคตรช้าเลย เกิดอะไรขึ้นนี่ครับ panic mode และเพิ่ม ยี่สิบ หมดเลยแล้วก็เพื่อนเร็วๆ เร็วๆเพื่อน เร็วๆ เข้ามา เข้ามา เร็วๆ เร็วๆ วิ่งเข้ามา วิ่งดิ เพื่อนวิ่ง วิ่ง วิ่ง เร็วๆ เดี๋ยวโดน โอ้โห challenge อะไรหรือเปล่าเดี๋ยวไม่รู้ คือปัญหาที่เดินช้าเนี่ย ผมก็เคยเป็นนะ น่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตมากกว่า มันคือปัญหา ping ฮะ เป็นที่อินเทอร์เน็ตเลย มันก็จะมาแบบเดินช้าๆ แบบตะกี้นี้เลยนะครับ เอาละเพื่อน กดตัว F ออกไปปุ๊บ นี่นี่เอามืดอีกแล้ว ขยันมืดจริงๆ อ่ะ เอาเป็นว่าความสามารถก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนความเร็วในการสกัดน้ำดำนี่ก็อย่างที่เห็นเลยค่อนข้าง โอ้โห เร็วมากๆนะ เร็วจริงอันนี้ ชอบมากๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปสรุปกันอีกทีที่หน้าล็อบบี้แล้วกัน ตอนนี้ก็นั่งเล่นก่อน โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องฟักทองเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นได้แบบสนุกมากๆนะ skill อาจจะใช้กับตัวเองไม่ได้ ซึ่งตรงนี้น่าผิดหวังนิดหนึ่ง เพราะว่าถ้ามันทำได้เนี่ย มันจะดีไง ตอนที่อยู่คนเดียวอะเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า stat ต่างๆ นี่คือแบบโอ้โหเล่นง่ายมากๆ เดินก็เร็ว วิ่งก็เร็ว สกัดเร็วอีก อือหือครบเครื่องครับ ตัวนี้ ถ้าใครยังไม่มีก็รีบมาเก็บแล้วกัน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน แต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้น สวัสดีครับผม